3, 2, 1.
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการทำต้นกฐินนะคะ ไปถวายวัดกันไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน่งเน่งเอาหันหน้าโต๊ะมาหันหน้าเหี่ยวหงมาให้หน่อย หน้าหง สวัสดีค่ะ คือตอนนี้นะคะเราทำกองกฐินของครอบครัวตระกูลเข้มนะคะ ตรงนี้ ก็คือรวมกับของหมู่ห้าบ้านโนนด้วยใช่ไหมคะแม่ แต่ว่าก็เป็นของตระกูลของเรา ครอบครัวของเรา ครอบครัวเข้ม
ยายพะวงเข้ม
ครอบครัวของยายพะวงเข้มนะคะ ก็คือก็จะเป็นน้องหงนะคะ ตอนนี้พี่เหน่งก็ได้กรีด
น้องหงเหรอมันไม่ใช่นกยูงเหรอ
เอ้ยน้องนกยูง <laughs> น้องนกยูงก็คิดว่าตัวเองเป็นหงไง
อ่า
ใช่ไหมแล้วตอนนี้กรีดอายไลเนอร์ให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็แต่งคือตอนนี้แต่งเกล็ดเพชรใช่ไหมคะพี่เหน่งเกล็ดเงิน
ค่ะ
เกล็ดน้ำเงิน เกล็ดทองให้น้องนะคะ ตอนนี้พี่เหน่งก็นี่นะคะ
ค่ะ
ก็คือแม่โผใหญ่ของจริง ๆ แล้วเรารับคำสั่งมาจากนะอเข้มนะคะ ทุกคน คือสั่งให้
ผู้ช่วยอนันต์
ผู้ช่วยอนัญญาเข้มนะคะ หรือผู้ที่ชื่อเล่นก็คือ
ปิ่นทองเข้ม
ผู้ช่วยอนั่นเองนะคะ ก็คือสั่งการน้องเหน่งมาว่าต้องการอย่างนี้อย่างนี้นะคะ อันนี้พี่มิ้นทำอะไรคะ พี่มิ้นทำปีก <laughs> ปีก
หนู
เอา
เพชร
ก็เป็นคนประกอบ
ขึ้นมาทำแบบนี้ยกเก็บขึ้นมาเนี่ยทำแบบนี้
ทำเกตทำคือเกตเพชรเอ้ยไม่ใช่เกตเพชรอีกแล้ว
สีขึ้นมา ทำ อาปีกยกยู
ทำเกตนกยูงทำปีกนกยูงใช่ไหมคะ อันนี้ถ่ายหน้าพี่มินนิดนึงโอ้โหบ้านรกมากนะคะ ทุกคนตอนนี้ อันนี้ก็คือพี่มินช่วยถ่ายหนูด้วย มีอีกคนนึงบอกว่าพอพี่มินตัดเสร็จ พี่มินก็จะส่งกระดาษมาให้ออกัสแปะ แปะอะไรคะลูกหน้าออกัส
กระดาษแข็งครับ
แปะกระดาษแข็งแปะปีกใช่ไหมคะลูก
นกยูง
พอแปะปีกนกยูงเสร็จมาหาคุณยายอนงนะคะ
ค่ะก็เอามาใส่
คุณยายอนงคือคุณยายอนงก็
คือทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงิน
คุณยายอนงก็คือทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงินบ้านโนนนะคะ
ทำเกี่ยวกับเงิน
ก็คือจะเป็นคนใส่เงินนะคะ ก็คือกองกฐินต้นนี้เท่าไหร่คะ20,000ใช่ไหมคะ ซึ่งเอาไปรวมกับ
หมู่ห้าบ้านโนนอีก
ของหมู่ห้าบ้านโนนนะคะอันนี้คุณยายก็
หมู่ห้าบ้านโนนอีก
ทำแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแต่งกับคุณนกยูงนะคะ ตอนนี้คุณนกยูงกำลังแต่งเกล็ดอยู่นะคะ เรียกเกล็ดหรือปีก นกยูงมีเกล็ดได้ไหม นะคะ ตอนนี้คุณยายก็เตรียม
ถึงไม่ได้หรอก
ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาตอนประกอบเนาะเดี๋ยวเราประกอบเป็นคุณตัวนกยูงเดี๋ยวเอามาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังดำเนินการทำนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้ประมาณ10,000แล้วนะคะ เหลืออีก10,000นะคะ ที่คุณแม่กำลังทำอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปให้ดูอีกทีตอน ประกอบอีกทีหนึ่งนะคะ ไปค่ะ คืออันนี้ก็คือเงินกฐินที่เราจะเอาไปใส่ใน เป็น นกยูงใช่ไหมคะ ปีนี้เราทำนกยูงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ ใบกฐินเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือปีกนกยูงนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วตรงนี้นะคะจะให้ทุกคนดูน้องนะคะ น้องสวยมากนะคะ ตอนนี้พี่เหน่งได้ตกแต่งดอกไม้นะคะ ทุกคน ว้าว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 นี่นะคะทุกคน ก็คือน้องเนี่ยได้แต่งตัวเสร็จสวยงามแล้ว เดี๋ยวเรารอเอาปีกตรงนั้นนะคะมาใส่ นะคะ แล้วก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ก็คือเป็นกฐินของ ครอบครัวคุณยายพวงเข้มนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนดูน้องใกล้ๆนะคะ เรากรีดอายไลเนอร์ให้น้องด้วยนะคะ สวยไหมคะทุกคน เราตั้งใจนะคะ ก็คือเราจากสวยเราอยากเป็นนางฟ้า เราก็จะต้องทำออกมาให้สวยๆนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ นี่น้อง เห็นผ้าเช็ดตัว อ่ะนี่นะคะ ข้างหลังก็พี่เหน่งก็ตกแต่งสวยงามนะคะ ก็คือมีดอกไม้ให้น้องนะคะ โอเค เดี๋ยวรอเราขึ้นปีกนกยูงกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยว คือตอนนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ น้องเหน่งก็ได้เอาปีกนกยูงเนี่ยลงแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือ จะพยายามแต่รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะไม่ น่าจะพออะแต่ว่าต้องดูความสวยงามนะทุกคน
กลัวไม่หมดกลัวไม่หมด
คือเรามีอยู่เมื่อกี้ที่ให้ทุกคนดูเนาะก็คืออยู่เต็มนี่เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังจะเอาไล่ลงกับปีกนกยูงนะคะ ตอนนี้ ให้พี่เหน่งกำลังไล่ ขอบบนสุดจะประมาณ 31แถวนะคะ
ทะลุอะไร
แบงค์131 แถว
อันนี้ทะลุไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ทะลุเหมือนกันเหรอ ไม่น่าจะเป็นตั้งแต่
ก็สวยสวยมาก คืนนี้ต้องเสร็จ ตอนนี้น่าจะเสร็จก่อนเที่ยงคืนนะคะ
อันแรกทะลุเหรอ อันนี้ใช่ไหม เอา อันนี้
อะไรเกิดอะไรขึ้นทุกคน ทะลุข้างหลังนะคะ ทุกคนต้องเสียบใหม่ สวยนะทุกคนสวยมาก
นี่
เราก็จะเริ่มค่อยๆ เรากำลังไล่เรียงให้สวยๆนะคะ ช่องไฟเยอะไปน้องเหน่ง องศาค่ะ องศา ครูคณิตศาสตร์กับครูศิลปะเมื่อทำงานร่วมกันนะคะ
อ๋อนี่ไงกองไว้ตรงนี้ดึงออกมา อันนี้น่าจะมาเสร็จ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาให้ดูตอน เดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ช่วยน้องทำดีกว่าไหม สวยมากอะ ปีนี้สวยมากนะทุกคน ปีนี้สวยมาก ปีนี้ทำนกยูงสวยมาก
ปีหน้าทำนกเอี้ยง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดู
ฮะ
ภาพ
ก็ทำเป็นอาหารแต่เป็น
เน่งออกสิเน่งออกดิ
วิจารณ์ อ่ะ
ตอนน
ให้ตัวออกเลยเหรอี้
นะคะ ทุกคนเราก็ขึ้นชั้นที่2แล้วนะคะ นี่นะคะใบ แขนใหญ่ๆออกมา <laughs> แขนใหญ่ๆออก นี่นะคะ ตอนนี้น้องเป็นอย่างนี้แล้ว นี่นะคะ ทุกคนสวยมาก
โอ้ยนี่มันใหญ่โตโมโหระทึกขนาดนี้วะ
นี่นะคะ นี่คือชั้นที่2แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นชั้นที่3นะคะ ทุกคน และเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูอีกนะคะ โอเคค่ะ
อยู่ยังไงบนโลกใบนี้วะ
ตอนนี้นะทุกคน เราก็ได้ลงชั้นที่3แล้วนะคะ กฐินของเรา ก็คือลงปีกนกยูงชั้นที่3แล้วนะคะ ทุกคน
คือ
ก็เงินเหลือเท่าไหร่น้องมิ้น
ว่า
เงินเหลืออีกกี่ไม้
อีก200,000
เงินเหลืออีก200,000นะคะ ถ้าเราไปเบอร์สีแบบว่าเบอร์สีในคลิปเราเป็นสีเทา <laughs> คือคนก็จะมองว่าอู้แบงค์พันอะไรอย่างเงี้ย เปล่าค่ะ แบงค์ร้อยนะคะ ก็คือ ปีนี้เราไม่ได้ทำโรงทานใช่ไหมน้องเหน่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วย
ปีนี้ สถานการณ์โควิด เราก็เลยไม่ได้ทำโรงทานนะคะ ทุกคนเราก็เลยทำบุญ ครอบครัวของเราก็เลย
นี่ก็ส่งทีได้เลยว่าเสียไม่ทัน
ทำบุญ
องค์แขนขึ้นเลย
ให้พระเลย เอ้ย ให้วัดเลย ให้พระทำบุญให้ที่วัดเลยนะคะ ก็คือเราก็เลยทำนกยูงขึ้นมาต้นกฐินที่เขาเรียกต้นกฐินเนาะที่สวยนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้เพราะว่าเราไม่ต้องปีนี้เราไม่ได้จ้างร้านค้าให้มาทำมาทุกปีเราก็จะจ้างที่ร้านค้านะคะให้แบบร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือก๋วยเตี๋ยวอะไรที่แบบว่ามานำเสนอที่บ้านนะว่าปีนี้จะเลี้ยงอะไร เลี้ยงอะไรคะชาวบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราปีที่แล้วเราทำอะไรนะน้องเหน่งก๋วยจั๊บหรืออะไร ก๋วยจั๊บน้ำใสเหรอก๋วยจั๊บน้ำใสนะคะป้าจ่อยเป็นคนทำให้นะคะปีนี้เราก็เลยตัดปัญหาคือว่าไม่ใช่ตัดปัญหาโควิด
อ่าก๋วยจั๊บมันจั๊บน้ำ สถานการณ์โควิด
สถานการณ์โควิดนะคะทุกคนเราก็เลยทำบุญให้วัดเลยนะคะก็คือทำเป็นต้นกฐินให้วัดเลยนะคะก็จะได้สวยงามด้วยนะคะ
มันต้องจบอ่ะ
แล้วก็คือแบบว่าได้ทำบุญก็คือเต็มๆเลยนะทุกคน
ยังไงก็จบ
เผื่อที่วัดจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร
ต้องเอา ไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ตอนนี้ก็ขึ้นชั้นที่3แล้ว สวยมากทุกคนน้อง คือเราเตรียมเงินไว้ทั้งหมด100ไม้นะคะไม้ละ200ก็คือ 20,000 บาท นะคะทุกคนเตรียมเงินไว้แต่ว่ารู้สึกว่า กำลังเสียบดูว่าตอนแรกเราคิดว่าไม่พอเราก็ให้ที่บ้านไปเตรียมเงินมาอีกว่าไม่พอแน่เลยเราจะเอา3ชั้นใช่ไหมคะทุกคนแต่พอทำไปทำมาเหมือนรู้สึกว่าไม้จะเหลือเยอะนะคะ ก็ คลิปนี้ก็รู้สึกว่า ทำออกมาแล้วตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยจะเสร็จไหมหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอทำไปทำมาเฮ้ย
มีความสุขนะอิ่มบุญด้วยนะ
เรากะว่าต้องเช้าแน่เลยเพราะแผนเรารู้สึกจะอลังการแต่พอเราทำไปจริงๆเฮ้ยเสร็จอะทุกคนเราดีใจ เราจะได้พักผ่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาต้นกฐินไปไว้ที่ร้านนะคะก็ที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางเอาไปให้น้าเลย นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็มาตัดต่อคลิปนี้แล้วก็จะลงช่องในวันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะทุกคนก็จะได้เห็นต้นกฐินของเรา ครอบครัวตระกูลเข้มนะคะทุกคน
ครอบครัวแม่พวง
ครอบครัวของคุณยายพะวงเข้มนะคะ ก็ มีนาออเป็นต้นโผใช่ไหม นะคะแล้วก็น้องเหน่งน้าออเป็นคนออกแบบนะคะแล้วเรา
แพ มีคนอยากได้
เนาะน้าอออยากได้ว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้นะแล้วเราก็เป็นหลาน นะคะเราก็จัดให้น้องโดยน้องเหน่งเป็นคนออกแบบน้องมิ้นน้องลองน้องกัดออกกัดคุณยายอนงเป็นคน รังสรรค์ ปีกนกยูงกัน ศิลปะบนปีกนกยูงนะคะก็นั่งระบายสีกันนะไม่ได้ระบายสีเนาะนั่งโรยเกล็ดเพชรนะคะทุกคน แล้วน้องเหน่งนี่ก็คือจัดการตัวของน้องนกยูงนะคะ ออกมาสีสันสวยขนาดนี้ เหลือกี่ไม้คะน้องมิ้น
เหลืออีกเต็มเลยอ่ะ ทำ
เต็มเลยเหรอ
13 ไม้ค่ะ
เหลือ13ไม้ 13ไม้ 2,600 แล้วน้องเหน่งเอาลงอีกได้ไหม เอาลงมุมนี้อีกได้ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ลงตรงตัวน้องอะตัวน้องนกยูง ไม่ต้องลงด้านข้างแต่ลงด้านหน้ากวาดออกมามันจะสวยไหมคะ
จิ้มออกใหม่
โหทุกคนเดี๋ยวเราตอนนี้เราโห ขอมุมไกล
ไหนจิ้มตรงกลางซ้อนเหรอ
แต่ว่ามันจะต้อง ต่ำลงอะเนาะ
ไม่มีที่
ทุกคน สวยไหมคะ
ไม่มีที่จะ
ต้นกฐิน เขาบอกว่าใครทำต้นกฐินจะได้เป็นนางฟ้า ก็เหมือนนางฟ้าทำเอ้ย
ไม่มีที่จะเสียบแบบว่า
หรือยังไงก็ประมาณนี้แล้วที่เหลือเอาไป
เล็กไป
ใส่ต้นกฐินที่บ้านเนาะ
11เลย ซ้อนข้างหลังไหม
11
ซ้อนข้างหลังให้มันหนาขึ้นนะไหม คือแบบตรงไหนที่
อ่ะได้ไหมลองซ้อนดูก็เอาก็คือเราอยากทำว่านกยูงตัวนี้ก็คือ20,000เลย อ่ะพี่เหน่ง ทุกคนดูตอนนี้เขากำลังพยายามคือตอนนี้เหลือเราเตรียมไว้100ไม้นะคะตอนนี้เหลือ11ไม้นะพี่เหน่งกำลังจะแซมให้ดูสวยงาม ก็คือจะแซมให้ครบ12เอ้ยครบ100ไม้ก็คือ20,000 บาทนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน มองไกลต้องมองด้านข้างนะคะเพราะว่าเราทำน้องแบบ ด้านหน้าน้องจะตัวผอมนิดนึง แต่พอไปด้านข้างแล้วน้องจะสวยมาก
ไม่ซ้อนไม่ได้หรอก เดี๋ยวนะ
เหน่งลองแซม
แซมด้านหลังเนี่ย เห็นไหม
แต่ต้องแซม11อันให้ balance กันนะ
แซมขึ้น
ก็คือหนึ่งจะต้องเป็นตรงกลางแล้วก็ไปข้างละ5ให้มัน balance กัน มันถึงจะสวย
ไม่ได้ละ หนักตูดไม่พอ
โอเคเนาะ เดี๋ยวเรารอ complete เดี๋ยวเราขอตกแต่งสวยงามแล้ว ให้ทุกคนดูภาพ complete อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้นะคะกฐินของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะทุกคนน้องก็ได้สวยงามมากมาย ทั้งหมด100 100 100ต้นนะคะ ต้นละ200ดูน้องด้านข้างนะทุกคน มีดอกไม้ด้วย จุงตรงกลางน้องจะผอมนิดนึงนะทุกคน
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
ต้นกฐินเรานะคะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ